ตุงตุงตุ้ง PYTRON GF-2D มอเตอร์คู่มาอย่างละ ห้าร้อย วัตต์ ยางออฟโรดดอกยางลึกลายสวยขนาด สิบนิ้ว
โช้คหน้าที่เป็นเอกลักษณ์สปริงสี่ต้นพร้อมกับโช้คหลังซัพพอร์ตแรงกระแทก
ไฟหน้าเขาให้มาเป็นสปอตไลท์คู่เลย ดูไฟของเขาสิสว่างมาก เปิดปิดอีกครั้งจะเป็นไฟแบบกระพริบ ยังมาพร้อมกับไฟท้ายและไฟเบรกครบชุด รุ่นนี้นะเขาจะเป็นไฟเลี้ยวคู่พร้อมกับไฟข้างตัวรถแบบนี้ ส่องสว่างชัดเจนมากชั้นตะขอเกี่ยวและสลักกันคายสิบ
ล็อกสอง กว้างยี่
ยาว ห้าสิบห้า เซนติเมตร มีเหล็กเหยียบพักเท้าด้วยท้องรถสูง
ใต้
สิบหก เซนติเมตร mini heart เอ้ย ไม่ใช่ แฮนด์จับเขาสามารถปรับระดับความสูงได้นะเออเริ่ม
เริ่ม
บิดกุญแจ กดสตาร์ท เปลี่ยนโหมดที่ต้องการ หนึ่ง สอง สาม แล้วเกี่ยวไปเลย ด้านซ้ายจะเป็นปุ่มฟังก์ชันรถเปิดปิดไฟ ไฟเลี้ยว แต่ไฟฟ้า แล้วก็เปลี่ยนโหมด
ได้ทั้งความนุ่มนวลและดุดันไม่เกรงใจใครแบบนี้ เข้ามาทดลองขับและเป็นเจ้าของได้ที่ Tools For You